เคล็ดลับออมเงินแบบไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ หนึ่ง เริ่มจากเงินเล็กๆ ที่คุณไม่คิดถึง คุณเชื่อไหมครับ ว่าแค่เหรียญบาทหรือแบงค์ยี่สิบที่เรามองข้ามทุกวัน สามารถพาคุณไปถึงเงินก้อนใหญ่ได้จริง ๆ หลายคนไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่า เงินเล็กๆ ที่หายไปโดยไม่รู้ตัวนี่แหละ คือกุญแจสำคัญของการมีเงินเก็บก้อนแรก หลายคนพอพูดถึงเรื่องการออมเงิน ก็มักถอนหายใจ เพราะคิดว่าต้องเก็บครั้งละพันสองพันถึงจะเห็นผล แต่ความจริงแล้วการออมเงินให้ได้ผล ไม่จำเป็นต้องเริ่มใหญ่เลยครับ แค่เริ่มเล็กๆ จากเงินที่คุณแทบไม่รู้สึกหายไปก็พอ เช่น เหรียญสิบที่เหลือจากการซื้อของ แบงค์ยี่สิบที่ได้ทอนจากค่ารถ หรือแม้แต่การเลือกไม่ดื่มกาแฟแก้วละ ห้าสิบ บาทวันละครั้ง แล้วเอาเงินนั้นแยกใส่กระปุก หรือโอนเข้าบัญชีออมทันที เทคนิคนี้ช่วยได้ เพราะมันไม่กระทบชีวิตประจำวัน คุณยังใช้เงินได้ตามปกติ แต่ทุกวันคุณกำลังสร้างเมล็ดเล็ก ๆ ที่จะเติบโตเป็นเงินก้อนในอนาคต ลองคิดดูนะครับ ถ้าวันละ ห้าสิบ บาท เดือนหนึ่งก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปีหนึ่งก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแล้ว และนี่คือการออมแบบไม่รู้สึกถูกบังคับเลย เพราะคุณแทบไม่รู้ตัวว่ามีเงินไหลเข้ากองออมอยู่ตลอด สอง เปลี่ยนการออมให้เป็นเกม ทำไมการเล่นเกมถึงสนุก แต่การออมเงินถึงน่าเบื่อ ถ้าเราทำให้การออมกลายเป็นเกมที่เล่นได้ทุกวัน คุณจะอยากออมเงินเองโดยไม่ต้องฝืนเลยครับ มนุษย์เราชอบความท้าทาย และความรู้สึกเหมือนกำลังเล่นสนุก การออมก็สามารถทำให้เป็นแบบนั้นได้ ถ้าคุณลองเปลี่ยนมุมมองจากภาระให้กลายเป็นเกม เช่น เกม ห้าสิบสอง สัปดาห์ เริ่มต้นสัปดาห์แรก ออม สิบ บาท สัปดาห์ที่ สอง เพิ่มเป็น ยี่สิบ บาท สัปดาห์ที่ สาม สามสิบ บาท และทำไปเรื่อยๆ ครบปี คุณจะมีเงินเก็บหลักหมื่น ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่มันสนุกยิ่งกว่าที่คิด เพราะทุกสัปดาห์คุณจะรู้สึกเหมือนผ่านด่านใหม่ๆ ได้สำเร็จ หรือถ้าคุณชอบการแข่งขัน ลองทำเป็นออมเงิน challenge กับเพื่อนหรือคนในครอบครัว ใครเก็บได้มากกว่าภายใน สามสิบ วันก็ถือว่าชนะ รางวัลอาจเป็นอาหารมื้ออร่อยที่ผู้แพ้ต้องเลี้ยง วิธีนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณอยากออมเพื่อชนะเกมเท่านั้น แต่ยังสร้างบรรยากาศสนุกสนานร่วมกันอีกด้วย เทคนิคนี้ช่วยได้ เพราะคุณไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ แต่กลับรู้สึกว่ากำลังเล่นอะไรบางอย่างที่ท้าทายและคุ้มค่า และทุกครั้งที่คุณออมสำเร็จ จะเกิดความภูมิใจเล็กๆ เหมือนเก็บแต้มในเกม ที่สุดท้าย แต้มเหล่านี้จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ที่คุณสร้างขึ้นเอง สาม ซ่อนเงินจากตัวเอง ถ้าเงินของคุณชอบหายไปเองโดยไม่รู้ตัว ลองทำให้มันหายไปแบบตั้งใจสิครับ แล้วคุณจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องพยายามเลย ปัญหาของหลายคนคือเงินอยู่ไม่ถึงสิ้นเดือน ทั้งที่พยายามจะออมแล้ว แต่ก็อดใจใช้ไม่ไหว วิธีหนึ่งที่ได้ผลจริงและทำให้คุณไม่รู้สึกว่าถูกบังคับคือ การซ่อนเงินจากตัวเองครับ ลองเปิดบัญชีใหม่ที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม หรืออินเทอร์เน็ตแบงกิ้งให้โอนเข้าถอนได้ยากที่สุด วิธีนี้ทำให้เงินที่คุณตั้งใจเก็บหายไปจากสายตาทันที สมมุติคุณได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน บาท พอโอนเข้าบัญชีหลักปุ๊บ ก็สั่งโอนอัตโนมัติ พันห้าร้อย บาทเข้าไปในบัญชีลับนี้ คุณจะใช้ชีวิตอยู่กับเงิน หมื่นสามพันห้าร้อย บาทที่เหลือเหมือนเดิม โดยแทบไม่รู้สึกว่าถูกตัดออกไป อีกวิธีที่ง่ายมากคือบัญชีออมอัตโนมัติของธนาคาร หลายธนาคารให้ตั้งระบบหักออมทุกเดือน เช่น วันเงินเดือนเข้า ระบบจะดูดเงิน ห้าร้อย บาท หรือ พัน บาทออกไปซ่อนในบัญชีดอกเบี้ยสูงให้ทันที ข้อดีคือ คุณแทบไม่รู้ตัวเลยว่าโดนหัก แต่พอเวลาผ่านไปเปิดสมุดดูอีกที อาจมีเงินเก็บหลายหมื่น โดยที่คุณแทบไม่ได้ฝืนใจอะไรเลย นี่คือเสน่ห์ของการซ่อนเงินจากตัวเองครับ มันทำให้คุณออมได้โดยไม่ต้องใช้พลังใจมาก เพราะคุณไม่เห็นมัน เงินก็ไม่หายไปกับค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ และสุดท้ายคุณจะได้เจอกับเซอร์ไพรส์ทางการเงินที่ทำให้ยิ้มออกแน่นอนครับ สี่. ใช้ระบบออมก่อนใช้ คุณเคยเป็นไหมครับ บอกตัวเองว่าจะเก็บเงินจากเงินที่เหลือ แต่สุดท้ายก็ไม่เคยเหลือเลยสักที งั้นเปลี่ยนใหม่ครับ ใช้วิธีออมก่อนใช้ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้หลายคนไม่มีเงินเก็บ ก็คือรอให้เงินเหลือแล้วค่อยออม แต่ความจริงคือ แทบไม่มีวันเหลือครับ เพราะเรามักจะใช้จนหมดไม่รู้ตัว วิธีแก้ง่ายมากและใช้ได้ผลจริง คือ ออมก่อนใช้ ทันทีที่เงินเดือนเข้าบัญชี ให้กันออกมาก้อนหนึ่งเพื่อเก็บก่อน สมมติคุณได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน บาท หักออกมา พันห้าร้อย บาท โอนเข้าบัญชีออมทันที เหลือใช้จริง หมื่นสามพันห้าร้อย บาท คุณจะใช้จ่ายอยู่แค่ในกรอบนั้นโดยอัตโนมัติ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณแทบไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ เพราะคุณปรับตัวกับเงินที่เหลือตั้งแต่แรกแล้ว บางคนอาจตั้งระบบอัตโนมัติของธนาคาร ให้โอนเข้าบัญชีออมทันทีที่เงินเดือนเข้า แบบนี้ยิ่งสะดวกและไม่ต้องใช้แรงใจเลย พอทำต่อเนื่องทุกเดือน คุณจะเห็นเงินก้อนโต โดยไม่รู้สึกว่าต้องฝืนอะไรเลย นี่คือหัวใจสำคัญครับ การออมไม่ใช่สิ่งที่เราทำหลังจากใช้เงิน แต่คือสิ่งที่เราต้องทำก่อนจะเริ่มใช้ เพราะถ้าเราไม่ปกป้องเงินไว้ตั้งแต่ต้น เงินก็จะค่อยๆไหลออกไปกับค่าใช้จ่ายเล็กน้อยจนหมด สี่. ใช้ระบบออมก่อนใช้ คุณเคยเป็นไหมครับ บอกตัวเองว่าจะเก็บเงินจากเงินที่เหลือ แต่สุดท้ายก็ไม่เคยเหลือเลยสักที งั้นเปลี่ยนใหม่ครับ ใช้วิธีออมก่อนใช้ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้หลายคนไม่มีเงินเก็บ ก็คือรอให้เงินเหลือแล้วค่อยออม แต่ความจริงคือ แทบไม่มีวันเหลือครับ เพราะเรามักจะใช้จนหมดไม่รู้ตัว วิธีแก้ง่ายมากและใช้ได้ผลจริง คือ ออมก่อนใช้ ทันทีที่เงินเดือนเข้าบัญชี ให้กันออกมาก้อนหนึ่งเพื่อเก็บก่อน สมมติคุณได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน บาท หักออกมา พันห้าร้อย บาท โอนเข้าบัญชีออมทันที เหลือใช้จริง หมื่นสามพันห้าร้อย บาท คุณจะใช้จ่ายอยู่แค่ในกรอบนั้นโดยอัตโนมัติ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณแทบไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ เพราะคุณปรับตัวกับเงินที่เหลือตั้งแต่แรกแล้ว บางคนอาจตั้งระบบอัตโนมัติของธนาคาร ให้โอนเข้าบัญชีออมทันทีที่เงินเดือนเข้า แบบนี้ยิ่งสะดวกและไม่ต้องใช้แรงใจเลย พอทำต่อเนื่องทุกเดือน คุณจะเห็นเงินก้อนโต โดยไม่รู้สึกว่าต้องฝืนอะไรเลย นี่คือหัวใจสำคัญครับ การออมไม่ใช่สิ่งที่เราทำหลังจากใช้เงิน แต่คือสิ่งที่เราต้องทำก่อนจะเริ่มใช้ เพราะถ้าเราไม่ปกป้องเงินไว้ตั้งแต่ต้น เงินก็จะค่อยๆไหลออกไปกับค่าใช้จ่ายเล็กน้อยจนหมด ห้า. ออมในสิ่งที่คุณรัก ทำไมบางคนออมเงินได้ง่ายจัง คำตอบคือ เขาไม่ได้ออมเพราะถูกบังคับ แต่เขาออมเพราะอยากได้สิ่งที่รักครับ การออมเงินมักจะล้มเหลวเพราะเรารู้สึกว่ามันคือการบังคับตัวเองให้อดทน แต่ถ้าเราผูกการออมเข้ากับสิ่งที่เรารัก ความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปทันที สมมุติคุณฝันอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น ลองเปิดบัญชี หรือทำซองเงินชื่อว่า เงินเที่ยวญี่ปุ่น ทุกครั้งที่คุณออม คุณจะตื่นเต้น เหมือนเข้าใกล้ความฝันทีละก้าว หรือถ้าคุณชอบกล้องถ่ายรูป ก็สร้างบัญชีชื่อว่า เงินซื้อกล้องใหม่ ทุกบาทที่คุณใส่เข้าไป มันจะไม่ใช่เงินที่หายไป แต่คือการสะสมเพื่อสิ่งที่คุณหลงรักจริง ๆ ความรู้สึกนี้ทำให้การออมกลายเป็นเรื่องสนุก เพราะคุณไม่ได้เก็บเพื่ออนาคตที่เลือนราง แต่เก็บเพื่อเป้าหมายที่จับต้องได้ อีกวิธีที่น่าสนใจคือทำ vision board ติดภาพสิ่งที่คุณอยากได้ เช่น รถคันใหม่ บ้านเล็กๆ หรือทริปในฝัน แล้วเขียนเป้าหมายเงินออมกำกับไว้ วิธีนี้ช่วยให้คุณเห็นภาพและมีแรงบันดาลใจมากขึ้น ทุกครั้งที่คุณออมเงิน จะรู้สึกเหมือนขยับเข้าไปใกล้สิ่งนั้นทีละก้าว การออมแบบนี้ไม่ใช่การกดดัน แต่เป็นการเติมพลังใจให้ตัวเอง เพราะคุณออมเพื่อตัวคุณเองและสิ่งที่คุณรักจริงๆ หก. ใช้ซองเงินแบบญี่ปุ่นคาเคโบะ อยากออมเงินแบบไม่เครียด คนญี่ปุ่นเขามีวิธีสุดง่ายที่ใช้กันมานานนับร้อยปี เรียกว่าคาเคโบะหรือสมุดบัญชีซองเงินครับ หลายครั้งที่เราไม่มีเงินเก็บ เพราะไม่รู้ว่าเงินไหลหายไปตรงไหน วิธีคาเคโบะของญี่ปุ่นช่วยให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น หลักการคือการแบ่งเงินสดออกเป็นซองๆ ตามประเภทค่าใช้จ่าย เช่น ซองกินอยู่ ซองเดินทาง ซองบันเทิง และซองออมเงิน ตัวอย่างเช่น คุณได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน บาท อาจแบ่งเป็นซองกินอยู่ หกพัน บาท ซองเดินทาง สองพัน บาท ซองบันเทิง หนึ่งพันห้าร้อย บาท และซองออม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทุกครั้งที่คุณใช้จ่าย คุณก็หยิบเงินจากซองที่ตรงกับประเภทเท่านั้น ข้อดีคือคุณเห็นทันทีว่าเหลือเงินแค่ไหน ถ้าซองหมดแล้วก็จบ ไม่ไปหยิบจากซองอื่นมาใช้ การใช้ซองเงินทำให้คุณควบคุมตัวเอง โดยไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ เพราะมันไม่ใช่การห้ามใช้ แต่เป็นการใช้ให้พอดีในกรอบที่คุณวางเอาไว้ ที่สำคัญคือคุณยังได้ความรู้สึกภูมิใจเล็กๆ ทุกครั้งที่เห็นซองออมเงินโตขึ้นเรื่อยๆ เทคนิคนี้เรียบง่ายไม่ซับซ้อน และเหมาะกับคนที่ชอบใช้เงินสด หรืออยากเห็นภาพจริง ๆ ว่าเงินไหลไปทางไหน คุณอาจลองใช้แค่ สองถึงสาม ซองก่อนก็ได้ เช่น ซองค่าใช้จ่ายประจำ และซองออม พอทำจนชินแล้ว ค่อยขยายไปซองอื่นๆ ก็ยังได้ เจ็ด ใช้กฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คุณเคยซื้อของเพราะความอยากชั่ววูบไหมครับ ถ้ามีกฎง่ายๆ ที่ช่วยคุณประหยัดเงินได้เป็นพันต่อเดือน คุณอยากรู้ไหมว่าคืออะไร หลายครั้งที่เงินไหลออกไปไม่ได้เกิดจากค่าใช้จ่ายจำเป็น แต่เกิดจากความอยากซื้อทันที เช่น เสื้อผ้าลดราคา กาแฟแก้วใหม่ที่โฆษณา หรือแกดเจิตที่เพื่อนแชร์ในโซเชียล แล้วเราก็คิดว่าแค่ครั้งเดียวคงไม่เป็นไร แต่รวมๆกันแล้วเป็นพันต่อเดือน กฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือการหน่วงเวลาให้ตัวเองก่อนซื้อของที่ไม่จำเป็น หากคุณเจอของที่อยากได้มาก ให้หยุดทันที แล้วบอกตัวเองว่าจะรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าวันรุ่งขึ้นคุณยังอยากได้จริง ๆ และมันไม่ได้เกินกำลังการเงิน ค่อยตัดสินใจซื้อ แต่ถ้าความอยากหายไป นั่นแปลว่าเงินคุณรอดแล้ว วิธีนี้ฟังดูง่ายแต่ได้ผลจริง เพราะความอยากส่วนใหญ่มักจะอยู่ไม่นาน พอคุณให้เวลาคิด เงินก็ไม่รั่วไหลโดยไม่จำเป็น และคุณจะรู้สึกดีมากที่ตัวเองควบคุมได้ ที่สำคัญคือ เงินที่ไม่ถูกใช้ไปจะค่อยๆสะสมกลายเป็นเงินออมโดยอัตโนมัติ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเดือนหนึ่งคุณเลี่ยงการซื้อของที่ไม่จำเป็นเพียง สามถึงสี่ ครั้ง คุณอาจเหลือเงินเก็บเพิ่มขึ้นอีกหลายพัน แบบไม่ต้องบังคับตัวเองเลย แปด ออมแบบหักแต้ม ทุกครั้งที่คุณได้ส่วนลดหรือใช้แต้มแลกของ รู้ไหมครับว่าคุณกำลังพลาดโอกาสออมเงินอยู่ หลายคนรู้สึกดีเวลาซื้อของได้ถูกลงจากปกติ เช่น ส่วนลด ห้าสิบ บาทจากการสั่งอาหาร หรือการใช้แต้มบัตรเครดิตแลกของฟรี แต่พอได้เงินประหยัดตรงนี้แล้ว กลับหายไปเฉยๆ ไม่ได้ถูกเก็บจริงๆ วิธีที่จะทำให้คุณออมเงินได้โดยไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ คือการใช้เทคนิคหักแต้ม หรือออมส่วนลด กติกาง่ายมากครับ สมมุติคุณซื้อของออนไลน์ราคา ห้าร้อย บาท ได้ส่วนลด ห้าสิบ บาท ให้โอน ห้าสิบ บาทนั้นเข้าบัญชีออมทันที เหมือนคุณจ่ายราคาเต็ม แต่ความจริงคือ คุณได้กำไรแอบซ่อนอยู่ หรือถ้าใช้แต้มแลกของแทนการจ่ายเงินสด ก็ควรโอนเงินเท่ากับราคาสินค้านั้นเข้าสมุดบัญชีออมด้วย วิธีนี้จะทำให้ทุกครั้งที่คุณได้ดีลพิเศษ คุณได้ทั้งของและเงินเก็บไปพร้อมกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณได้ส่วนลดเฉลี่ยเดือนละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท แล้วทำแบบนี้ตลอด หนึ่ง ปี คุณจะมีเงินออมเพิ่มขึ้นอีกหลายพันบาท โดยที่ไม่รู้สึกว่าถูกกดดันเลย เพราะมันมาจากเงินที่คุณไม่ต้องจ่ายอยู่แล้ว นี่คือการออมแบบแสนฉลาด ที่ไม่ได้ลดคุณภาพชีวิต แต่เปลี่ยนการใช้จ่ายประจำวันให้กลายเป็นโอกาสออมเงินแทบทุกครั้ง เก้า ทำให้การออมเป็นกิจกรรมครอบครัว ถ้าการออมเงินคนเดียวมันน่าเบื่อ ลองเปลี่ยนให้ทั้งครอบครัวมาออมด้วยกันสิครับ แล้วคุณจะเห็นว่าเงินเก็บกลายเป็นเรื่องสนุกได้จริง ๆ การออมเงินจะง่ายขึ้นและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ หากคุณไม่ได้ทำเพียงลำพัง แต่ทำร่วมกับครอบครัว ลองเริ่มด้วยการตั้งกระปุกครอบครัวเอาไว้ในที่ที่ทุกคนเห็นชัด เช่นห้องนั่งเล่น แล้วตกลงกติกาง่ายๆ ว่าใครมีเหรียญหรือธนบัตรเล็กๆ ก็สามารถหย่อนใส่ได้ตามใจ เด็กๆอาจใส่เหรียญสิบจากเงินค่าขนม คุณพ่อคุณแม่อาจใส่แบงค์ยี่สิบหรือห้าสิบทุกครั้งที่มีเงินทอน วิธีนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เงินงอกเงยขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังสร้างบรรยากาศสนุกสนานในบ้านด้วย พอถึงสิ้นเดือน ลองเปิดกระปุกพร้อมกัน แล้วนำเงินไปทำกิจกรรมเล็กๆ ร่วมกัน เช่น ไปกินข้าวนอกบ้าน ซื้อของใช้จำเป็น หรือเก็บไว้ต่อยอดในกองทุนครอบครัว ข้อดีของการออมแบบนี้คือคุณจะไม่รู้สึกว่าถูกบังคับเลย เพราะมันเป็นกิจกรรมที่ทุกคนมีส่วนร่วม และยิ่งทำให้ลูกๆซึมซับนิสัยรักการออมตั้งแต่เล็กๆ เมื่อเด็กๆเห็นผลลัพธ์ว่ากระปุกเต็มเร็วแค่ไหน เขาจะตื่นเต้นและอยากออมเพิ่มมากขึ้น สุดท้ายแล้วเงินที่เก็บร่วมกันนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี และความตั้งใจของครอบครัว ที่ช่วยกันสร้างอนาคตไปพร้อมๆกัน สิบ ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ คุณรู้ไหมครับว่าการออมเงินไม่ใช่การทรมานตัวเองเสมอไป เพราะถ้าเรารู้จักให้รางวัลเล็กๆ ระหว่างทาง การออมจะกลายเป็นเรื่องที่ยั่งยืนและมีความสุขมากขึ้น หลายคนออมเงินได้ไม่ต่อเนื่องเพราะรู้สึกว่าต้องกดดันและอดทนจนเกินไป เหมือนชีวิตถูกจำกัดตลอดเวลา วิธีหนึ่งที่จะทำให้การออมง่ายขึ้นคือการกำหนดรางวัลเล็กๆ ให้ตัวเองทุกครั้งที่บรรลุเป้าหมาย เช่น คุณตั้งเป้าออม ห้าพัน บาท ทุกครั้งที่ทำได้ ให้คุณอนุญาตตัวเองซื้อของเล็กๆ ที่อยากได้ หรือพาตัวเองไปกินอาหารอร่อยๆ มื้อหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การฟุ่มเฟือย แต่คือการเติมกำลังใจให้การออมเดินหน้าต่อไป รางวัลไม่จำเป็นต้องแพงหรือใหญ่โต อาจเป็นหนังสือเล่มที่อยากอ่าน เสื้อยืดตัวใหม่ หรือการไปดูหนังกับเพื่อนสักครั้ง ประเด็นสำคัญคือ คุณได้ฉลองความสำเร็จเล็กๆ ของตัวเอง และทำให้สมองจดจำว่า การออมเท่ากับความสุข ไม่ใช่การออมเท่ากับการถูกบังคับ เมื่อคุณทำแบบนี้ซ้ำๆ จะเกิดวัฏจักรที่ดี ทุกครั้งที่เก็บเงินได้ครบเป้า คุณจะมีทั้งเงินออมและความสุขใจไปพร้อมๆกัน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการออมของคุณจะยั่งยืน เพราะมันไม่ใช่การกดดัน แต่เป็นการดูแลทั้งอนาคตและปัจจุบันไปพร้อมกัน อย่าออมเงินแบบกดดันจนหมดสนุก แต่ให้ออมแบบมีความสุข พร้อมรางวัลเล็กๆ ที่ทำให้ใจยิ้มได้ ถ้าอยากได้แนวคิดการเงินที่ทั้งใช้ได้จริง และทำให้ชีวิตดีขึ้น กดติดตามช่องนี้ไว้เลยครับ แล้วเราจะเติบโตไปพร้อมกัน